ดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านปรับลดราคานะคะ แปลงนี้นะคะเดิมขายอยู่ สองล้านสองแสนบาทค่ะ เจ้าของขายเองค่ะ ตอนนี้ปรับลดราคาเหลือเหมาแปลงเลยนะคะ ในราคา สองล้านบาท บ้านพร้อมที่ดินยกสูง บ้านบ่อหิน ตำบลสันป่าเปา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร อายุของตัวบ้านหลังนี้สร้างมาแล้วประมาณ หก ปีค่ะ มีพื้นที่ด้านนอกเหลือไว้ต่อเติมหรือว่าปลูกสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้านนอกได้เลยนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง โรงจอดรถค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟส สิบ กิโลเมตรนะคะ เข้าเมืองใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาที ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มีตลาด มีเซเว่นค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ สองล้านบาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริงกันได้ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ